และนี่คือหนึ่งในอากาศยานรบไร้คนขับขั้นสูงที่น่ากลัวที่สุดในโลก ว่ากันว่ามันถูกออกแบบให้มีทั้งความเร็วความแกร่งและความสามารถในการล่องหน เพราะนี่คือ X-47B สุดยอดโดรนล่องหนแห่งอนาคตของกองทัพเรือสหรัฐ X-47B ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Northrop Grumman ภายใต้โครงการของกองทัพเรือสหรัฐ ที่ต้องการพัฒนาโดรนล่องหนไร้คนขับเพื่อการรบขั้นสูง มันมีความยาว 11.63 เมตร และความกว้างของปีก 18.92 เมตร ซึ่งสามารถพับปีกลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ สามารถทำความเร็วได้สูงถึง 1,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการไกลถึง 4,000 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบสอดแนมและอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่ระเบิดทั่วไปจนถึงระเบิดนำวิถี สิ่งที่ทำให้ X-47B น่ากลัวที่สุดก็คือ มันมีความสามารถในการล่องหนโดยไม่ถูกตรวจจับจากเรดาร์ทำให้ศัตรูไม่มีทางรู้เลยว่าโดรนตัวนี้จะโผล่มาจากทิศทางไหน ด้วยเทคโนโลยี AI ที่ถูกพัฒนามาให้เรียนรู้และปรับตัวตามสภาพการได้เอง มันจึงสามารถตัดสินใจเลือกเป้าหมายได้เองแม้ว่ามนุษย์จะไม่ได้คุมหน้าจอตลอดเวลา จนมันกลายเป็นโดรนนักล่าที่มองไม่เห็นได้อย่างแท้จริง